สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตาม TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะครับเมื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเนี่ยจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะไป copy ลิงก์อ่ะโปรไฟล์หรือว่าลิงก์ช่องของเพื่อนนะผมที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะก็เป็นช่องนี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามหรือว่า follow ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับ copy มาได้เลยนะ แล้วกดวางลิงก์นะผมใส่จำนวนที่ต้องการนะเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อไปได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมจากเมื่อกี้หนึ่งร้อยสามสิบคนแล้วเพิ่มเป็นสองร้อยสามสิบคนตามที่สั่งซื้อเลยนะผมดูว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะครับ